รื้อตู้รีโวออกมาเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ไปโดนอะไรมา เหมือนอยู่ภูเขาหิมาลัยนะครับ หิมะจับเต็มไปหมดเลย รั่วนะฮะเป็นคราบน้ำมัน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องล้างสองกล้องกันนะครับ อันนี้ สังเกตได้เลยครับ อันนี้ล้างสองกล้องมาอย่างแน่นอนนะครับ รถคันนี้เป็นรีโวนะ สังเกตเห็นได้เลยก็คือมีคราบขาวๆ แล้วก็มีความสะอาดอยู่หน่อยนึงนะครับ ผมคิดว่ารีโวส่วนใหญ่จะล้างได้อยู่ประมาณแค่นี้นะฮะ แต่นี้ ช่างอาจจะใส่น้ำยาเข้าไป ก็เลยล้างตกค้างอยู่นะฮะ อันนี้แนะนำลูกค้าหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าเวลา แอร์ไม่เย็นนะครับ จะนึกถึงเติมน้ำยานะครับ แล้วก็ไปหาที่ร้านแล้วก็ขอล้างสองกล้องนะครับ อยากได้ราคาถูก อันนี้ฝากไว้เลยนะ รถคันนี้ผมไม่แน่ใจว่า รั่วก่อนที่ไปล้างสองกล้อง หรือว่าล้างสองกล้องก่อนแล้วค่อยรั่วนะครับ ถ้าเกิดล้างก่อน รั่วทีหลังก็หมายความว่า คราบน้ำยาพวกนี้มันไปกัดก่อนทำให้ตู้คุณรั่ว อันนี้ก็ฝากไว้เลยนะครับ เวลาแอร์ไม่เย็นเข้าหาร้านช่าง ให้ช่างเขาวิเคราะห์ตรวจสอบให้ ถ้าคุณจะเติมน้ำยาแสดงว่ามันรั่ว ถ้ามันรั่วคุณก็ต้องเปลี่ยนนะครับ หาจุดรั่วให้เจอก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน อย่าเพิ่งไปขอราคาถูก อยากจะเติมน้ำยาใช้ก่อน ล้างสองกล้องก่อนได้ไหม ราคาประหยัดสุดท้ายครับ คุณก็ต้องเปลี่ยน เสียเงินไปแล้ว เติมน้ำยา 400 ล้างสองกล้อง 500 เสียไป 900 แล้ว แล้วคุณก็ต้องมาเสียใหม่อีกรอบนึงนะครับ คือเปลี่ยนตู้ใหม่ อันนี้ก็เสียอีกรอบนึง สรุปแล้วมันไม่ได้ถูกกว่าเดิมเลยนะครับ แทนที่จะได้ของแท้ก็เอาไปได้ของ เทียมของห่วยๆใช้กันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ